แบบว่านั่งดูซีรีส์อยู่บ้านตอนดึกๆ แล้วอยากกินไอติมใจจะขาด แต่พลังงานในการลุกไปเซเว่นปากซอยแม่งเป็นศูนย์ ไอความรู้สึกสิ้นหวังตรงนั้นแหละ คือช่องว่างทางธุรกิจที่ Robomart เข้ามาเสียบ Robomart RM ห้า มันคือเซเว่นเคลื่อนที่เวอร์ชั่นไร้คนขับดีๆ นี่เอง หน้าตาเหมือนรถตู้ขนมปังทรงโมเดิร์นที่ถูกย่อส่วนให้ดูน่ารัก แต่มันไม่มีคนขับนะแชท มันขับเอง วิธีการใช้งานคือที่สุดของความขี้เกียจ สมมุติลาแชทอยากกินหนม ก็แค่เปิดแอปในมือถือ กดเรียกรถไอติมหรือรถขนม แล้วไอ้เจ้า RM ห้า เนี่ยมันก็จะวิ่งดุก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 มาจอดเทียบหน้าบ้านเราเลย พอรถมาถึงเราก็แค่กดปุ่มในแอปเพื่อปลดล็อกประตู เดินมาหยิบของที่อยากได้ หยิบเสร็จก็ปิดประตู แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านได้เลย <laughs> ไม่ต้องจ่ายเงินสด ไม่ต้องสแกนบาร์โค้ดไม่ต้องคุยกับพนักงาน ถามว่าเรามันรู้ได้ไงว่าเราหยิบอะไรไป ก็เพราะว่าในรถมันติดสารพัดเซ็นเซอร์กับกล้อง เอ ไอ นะสิ มันคือเวทมนต์กล้องวงจรปิดที่คอยส่องว่ามือเราหยิบอะไรออกจากชั้นไปบ้าง แล้วมันก็จะตัดเงินจากบัตรเครดิตที่เราผูกไว้ในแอปโดยอัตโนมัติ พูดง่ายๆ มันคือตู้กดหนมอัจฉริยะติดล้อที่มาพร้อมกับระบบเก็บเงินสุดโหดแบบมึงหยิบปุ๊บ กูหักเงินปั๊บ